ภูตผีปีศาจของไทย เดอะ ซีรี่ส์ ผลงานของครูเหมเวชกร วิญญาณที่เร่ร่อน ตอนที่หนึ่ง น้ำมันผีพราย คำว่าตำบลตลาดพลูนี้ใครๆก็รู้จักเพราะสมัยนั้นคึกคักด้วยผู้คนและตึกรามบ้านช่องหนาแน่นกันไปหมดแต่ถ้าย้อนหลังไปอีกสักสี่สิบกว่าปีนั้นจะมีสภาพอีกรูปหนึ่งเพราะในสมัยนั้นไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาผู้อยู่ฝั่งธนบุรีจะข้ามติดต่อกับฝั่งกรุงเทพต้องอาศัยเรือจ้างแจวข้ามฟากข้ามไปมาและผู้อยู่ทางสวนตลาดพลูก็ต้องอาศัยเรือเมขาวที่เดินประจำระหว่างท่าตลาดพลูท่าปากคลองตลาดท่าราชวงศ์ถ้ากลางคืนหมดเวลาเรือเมแล้วคนทั้งสองฝั่งต้องพึ่งเรือจ้างสำหรับฝั่งธนบุรีนั้นใช่ว่าเมื่อข้ามเรือจ้างถึงฝั่งแล้วจะเดินเท้ามาถึงตลาดพลูง่ายๆเสียเมื่อไหร่มีแต่ทางสวนตกกลางคืนก็น่ากลัวพูดง่ายๆสมัยนั้นฝั่งธนบุรีไม่มีถนนมีแต่ตรอกแต่ก็เรียกกันว่าถนนหลวงเหมือนกันการไปมาจึงไม่สะดวกเท่าทางเรือกิจการทางเรือเมและเรือจ้างจึงเจริญนัก ที่ท่าเรือเมขาวตลาดพลูมีร้านผัดหมี่กรอบมีชื่ออยู่ร้านหนึ่งอยู่ห้องแถวใกล้ทางขึ้นลงของท่าเรือมีร้านนี้มีฝีมือเป็นราชาแห่งกรุงธนส่วนฝั่งกรุงเทพนั้นมีมีอยู่หลายแห่งที่นักเลงรับประทานอาหารและคอสุรารู้จักเช่นมีวัดมหันนบมีวัดโคกมีตรอกข้าวสารมีตรอกถั่วงอกแต่ในสมัยนี้เลิกกิจการไปแล้วหลายแห่งคงเหลือมีวัดมหันนบไว้แห่งเดียว เป็นเรื่องน่าประหลาดนักที่มีตลาดพลูยังคงรักษาตระกูลอยู่จนบัดนี้ยังคงมีลูกค้าอยู่มากมายสมัยสี่สิบกว่าปีโน้นมีร้านเหล้าโรงยาดองร้านหนึ่งอยู่ใกล้ๆร้านหมี่เป็นร้านนายแจ้งอายุประมาณห้าสิบปีมีสมาชิกชาวตลาดพลูและไม่ใช่ตลาดพลูปะปนอยู่มากมายตกเย็นจะเต็มไปด้วยคอสุรายาดองสั่งหมี่มาแกล้มบ้างที่เงินน้อยก็จะใช้แกล้มด้วยฝรั่งจิ้มพริกเกลือมะยมมะขามสดจิ้มน้ำปลาหวานกะปิหวานมะดันมะปรางสุดแต่หน้าไหนของสวนจะมีผลไม้อะไรชุกชุมนายแจ้งจะจัดเอามาให้แกล้มสุราเป็นของแถมเพื่อลูกค้าติดใจ เย็นวันหนึ่งขณะที่เรือเมขาวมาจากฝั่งกรุงเทพเข้าเทียบท่าผู้คนผู้โดยสารขึ้นจากเรือเดินผ่านสมาคมเหล้ายาไปบางคนก็แวะเข้ากงเสียบ้างที่ไม่ใช่คอสุราก็เลยไปในจำนวนนั้นมีหญิงสาวใหญ่คนหนึ่งเดินผ่านไปเธอมีรูปร่างสวยเก๋แต่งทองเต็มตัวมีผู้ชายหนุ่มใหญ่สองคนติดตามพวกคอสุราสมาคมนายแจ้งก็มองตามดูเธออีกคนเอ่ยปากอยู่ในพวกเดียวกันอย่ามองเขาเลยพวกเราแม่ไม่เหลียวมาดูพวกเราเสียสายตาหรอกแม่มีเงินยังกะอะไรที่ทางเยอะแยะถ้าจะมีหวังเห็นต้องหาหมอเสน่ห์ดีดน้ำมันพรายนั่นแหละพอจะได้บ้างถ้าลำพังติดต่อเฉยๆอย่าหวังว่าแม่จะให้เราไปแตะกระดูกแก ขาดคำในคนนี้พวกเราทั้งหมดก็หัวเราะกันคลืนใครนะอีกคนหนึ่งถามขึ้น ผมเคยรู้ผมเห็นหลักฐานบ้านเขาอ่ะบ้านอยู่แถวโค้งรถไฟนี่แหละแต่เธอไม่รู้จักผมแน่เย็นเข้ากับฟาดเหล้าทุกวันใครจะอยากรู้จักขี้เมามีการหัวเราะกันคลืนอีกครั้งใหญ่ฉันอยากรู้จริงๆน้ำมันพรายได้ผลแน่ล่ะใช่คนหนึ่งพูดแทรกขึ้นกลัวชะดีชะลายไปป้ายแม่เข้าไม่จะหันมาด่าเอาสิผมเคยได้ยินว่าเมียอาจารย์เก่งๆเขาทำน้ำมันพรายได้นะเก่งทางเสน่ห์ใช่คนหนึ่งว่าแต่สงสัยน้ำมันพรายจริงๆมันไม่เหม็นอู้ไปเหรอมันจะเกิดเสน่ห์ได้ยังไงผมว่ามันเพียงแต่เรียกชื่อละมั้งที่แท้เป็นน้ำมันหอมธรรมดาแล้วเปล่าแล้วเรียกชื่อมันขลังว่าน้ำมันพรายน้ำมันพรายมีจริงๆครับถ้าอยากรู้ผมจะเล่าให้ฟังนายแจ้งเจ้าของร้านเอ่ยสวนขึ้นแล้วก้มหน้าก้มตาตวงสุราในโหลให้ลูกค้า น้ำมันผีพรายเนี่ยมีเดชาทางไสยศาสตร์จริงนายแจ้งพูดต่อผมรู้สมัยเก่าเพราะแสงดาบกษัตริย์ไทยทุกรัชกาลต้องชุบด้วยน้ำมันพรายเพื่อจะมีเดชาประกาศสิทธิ์พวกพระอาจารย์ใหญ่ๆทางอยุธยาเป็นผู้ทำพิธีชุบพระแสงน้ำที่จะใช้เกี่ยวกับพิธีต้องใช้น้ำพิเศษคือน้ำที่เกิดขึ้นเองในพระเศียรพระพุทธรูปวัดตูมอยุธยา พอนายแจ้งพูดถึงพิธีการที่คนทั่วไปไม่เคยรู้พวกคอสุราเลยนิ่งฟังอย่างสนใจ แม่วันนี้มีกุศลได้ฟังความรู้โปรดกรุณาเลยครับชายคนหนึ่งขอร้องขึ้นแต่เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้พูดถึงน้ำในพระเศียรพระพุทธรูปวัดตูมมันอย่างไรกันครับ ชายหัวล้านดื่มเหล้ารวดเดียวหมดก่อนจะถามนายแจ้งอ๋อพระพุทธรูปวัดตูมเขาสร้างตอนพระเศียรท่านน่ะให้ข้างในโปร่งเป็นเหมือนโถนะครับมีฝาปิดเปิดได้คือทำตอนเส้นพระเกศานั่นแหละครับเป็นฝาครอบถ้ามองห่างๆก็จะเห็นพระเศียรเป็นพระธรรมดาแต่ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นว่าตัดครอบไว้เป็นฝาปิดเปิดโอ้โหโอ้โห อีกหลายคนร้องขึ้นผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยไม่รู้ด้วยซ้ำวัดตูมอยู่ที่ไหนและตรงตำบลใดของอยุธยาด้วยอ้อแล้วน้ำในพระเศียรพระนั่นน่ะมันเป็นอะไรกันนี่แหละครับที่มันยังเป็นปัญหาอยู่นายแจ้งพูดพร้อมกับส่ายหน้าบางคนก็ว่าเกิดจากเหงื่อจากไอน้ำตามอากาศเกิดขึ้นเองมีน้ำขังในเศียรเสมอแต่บางคนว่าไม่จริงที่โถหรือโอ่ทำไมไม่เกิดไอน้ำบ้างเขาก็เลยว่าแย้งกันมาดังนี้บางคนที่เป็นผู้รู้เขาว่าความจริงเขาเอาน้ำธรรมดานี่แหละครับไปใส่ไว้เพื่อจะทำพิธีสูงสูงศักดิ์สิทธิ์นายแจ้งพูดแล้วหันมามองหน้าทุกคนว่าใครจะมีความเห็นอย่างไรแต่ทุกคนนิ่งเฉย แล้วน้ำพระเศียรอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการชุบพระแสงแล้วเกี่ยวอะไรน้ำมันพรายครับอ๋อเกี่ยวสิครับแต่มันเกี่ยวกันอย่างนี้ครับน้ำที่พระเศียรเนี่ยจะละลายผงฝุ่นที่ทำเลขยันพุทธมนต์โดยพระอาจารย์ใหญ่สวดกันเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วกวาดผงไว้ละลายน้ำที่ว่านั่นแล้วก็เขียนอักขระลงที่เล่มพระแสงดาบเมื่อทิ้งให้แห้งดีแล้วเอาเข้าเตาเผาดาบจนแดงแล้วก็ลงชุบน้ำเหลืองผีที่ใส่รางยาวไว้ดาบแดงๆนั่นเอานอนลงชุบในรางน้ำเหลืองผีจะดังฟอบส่งกลิ่นเหม็นตลบพอทิ้งให้เย็นแล้วก็น่าประหลาดนะครับที่ตัวอักขระที่เขียนไว้ด้วยผงจะเกิดเป็นตัวนูนขึ้นได้ครั้นแล้วจะเอาลงล้างให้สะอาดด้วยน้ำในพระเศียรพระอีกทีนี่แหละครับโอ้เป็นพระคุณครับชายหัวล้านพูดแล้วยกมือไหว้ ผมจะได้เก็บไว้เป็นความรู้แล้ววิธีเอาน้ำมันพรายมาล่ะครับมีอะไรบ้างผู้ถามสั่งตักเหล้าอีกพร้อมกับคนอื่นๆเป็นการอุดหนุนไปในตัวการจะเอาน้ำมันผีก็คือพระท่านจะจ้างวานสัปเหร่อแอบขุดผีตามหลุมตัดหัวผีเอาใต้ลนคางผีน้ำมันในสมองจะละลายไหลมาลงที่รองโอ้ยเรื่องมันเหม็นทั้งนั้นแหละคุณนายแจ้งว่าแล้วต้องเอาผีตายโหงด้วยใช่ไหมครับอีกคนหนึ่งถามขึ้นอ๋อเปล่าครับก็ผีตายธรรมดาแหละครับถ้าน้ำมันผีพรายทำเสน่ห์แล้วก็ต้องใช้ผีตายโหงมาเอาละงั้นวันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังหมดเลยนายแจ้งรับรองแต่กว่าจะได้เล่าต่อนายแจ้งก็ต้องตักเหล้าอีกหลายแก้วกว่าจะทั่วคน เรื่องนี้ผมก็ได้ความรู้จากบิดาผมแล้วครับบิดาผมเคยเป็นสัปเหร่อวัดน้อยแกเคยชอบพอกับอาจารย์แหยมอาจารย์ผู้นี้เก่งทางทำน้ำมันพรายลือนามอยู่ในหมู่พวกหนุ่มๆที่คลั่งรักตาแหยมเป็นดาราของพวกหนุ่มๆหรือไม่หนุ่มล่ะครับแต่จะอย่างไรก็ตามเถอะถึงตาแหยมจะเก่งอย่างไรก็ต้องพึ่งพ่อผมอยู่ดีแหละครับในการจะหาศพผีตายโหงไปทำพิธีได้วันไหนพ่อผมเผาผีตายโหงจะเห็นหน้าตาแหยมโผล่มาและกระซิบถามพ่อผมว่าศพเนี่ยเจ้าภาพเขาคุมเผาหรือเปล่าวะความจริงแล้วศพเผามีต่างฐานะกันครับคนที่พอเมียนจะกินเขาก็เผาด้วยตั้งเมนพ่อผมก็ช่วยอะไรตาแหยมไม่ได้นายแจ้งพูดจบแค่นี้ก็หยุดรินเหล้าให้ลูกค้าอื่น ประธานโทษนะครับคุณว่าคุณพ่อคุณต้องช่วยอะไรตาแหยมครับ คนหนึ่งถามขึ้นอ๋อพ่อผมสำคัญสุดสิครับถ้าพ่อผมไม่ยอมร่วมมือตาแหยมจะทำอะไรได้เพราะผีที่จะเอามาเผาอ่ะมันมีคนเผาสองสามคนคือพ่อผมแล้วก็ผู้ช่วยถ้าศพขึ้นเมนพ่อผมก็ช่วยตัดหัวศพนั้นให้ตาแหยมไม่ได้ถ้าหากเป็นศพคนจนเผาเตาอบญาติมักปล่อยสัปเหร่อเผาจนมอดไหม้โดยไม่ยอมมาคุมการเผานายแจ้งอธิบายอ๋อ เสียงอีกคนร้องขึ้นถ้าพ่อของคุณตัดหัวศพไปตาแหยมก็เอาไปเลยเหรอครับไม่ได้เอาไปหรอกครับรับตาคนแกก็เอาใต้ล้นคางศพแถวใกล้ๆนั่นแหละครับพอได้น้ำมันพอแกก็คืนหัวศพให้พ่อผมไปเผาจนไหม้ตามเดิมแกก็เอาน้ำมันนั่นไปเข้าพิธีผสมเครื่องหอมเช่นพวกน้ำมันจันทร์คือถ้าน้ำมันจันทร์หนึ่งถ้วยชาก็เอาน้ำมันพรายเนี่ยผสมลงไปสักสองสามหยดเท่านั้นแหละครับถ้ามากนักกลิ่นเหม็นมันจะเกิดขึ้นถ้าตามกำหนดที่ว่ากลิ่นเหม็นจะไม่มีเลยมีแต่หอมน้ำมันจันทร์สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำมันพรายแท้ๆนะมีพิษร้ายครับถ้าเอาน้ำมันพรายแท้ๆทาเนื้อใครมันจะแทรกซึมเข้าขุมขนโดยเร็วแล้ววิ่งเข้าเส้นโลหิตคนคนนั้นจะมีอาการคุ้มดีคุ้มร้ายตลอดไปนานเข้าก็เป็นบ้าคลั่งจนถึงตายได้ นายแจ้งหยุดจุดบุหรี่เอ้าแล้วไหนว่าทำน้ำมันพรายทำเสน่ห์อีกคนรีบสอดนายแจ้งโบกมือให้หยุดถามแล้วคอยฟังคำอธิบายต่อคืองี้ครับนายแจ้งอธิบาย น้ำมันผีพรายนะใช้อยู่สองอย่างอีกชนิดหนึ่งใช้ทำเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งทำให้บ้าไอชนิดทำเสน่ห์นะใช้น้ำมันจันทร์มากแล้วเข้าพิธีอาคมทางไสยศาสตร์ครบครันส่วนทางทำให้บ้านั้นใช้น้ำเหลืองผีมากใช้น้ำมันหอมน้อยเราไม่ได้ลงเลขลงยันอะไรเลย คุณจงทราบกันไว้เถอะนะครับน้ำมันพรายนะมันแรงครับคนเรานะหมอเขาว่าเส้นโลหิตต้องการโลหิตสะอาดครั้นน้ำมันพรายสกปรกเข้าไปปะปนเลือดมันก็ไม่บริสุทธิ์นะครับมันก็เป็นบ้าเป็นบอไปเลย เอ้ยแล้วอย่างนี้คนที่จัดย่างจัดลนน้ำมันล่ะครับมันก็เปื้อนไม้เปื้อนมือบ้างไม่แย่ล่ะครับชายหัวล้านอดทนฟังให้ตลอดไม่ได้สอดถามขึ้น ขอโทษครับผมลืมอธิบายไปคนจะทำน้ำมันพรายนะต้องจัดการป้องกันก่อนคือเอาปูนกินกับหมากนี่แหละครับละลายน้ำทามือทาแขนปิดขุมขนก่อนจึงจะปลอดภัยครับ นายแจ้งอธิบายแล้วตักเล่าตามที่ถูกสั่งนี่นี่นี่วันนี้เพิ่งได้ความรู้ทางน้ำมันพรายแจ่มแจ้งเลยคนหนึ่งว่า ขอถามอีกนิดนะครับคุณเคยเห็นฤทธิ์น้ำมันพรายบ้างไหมครับที่ว่าป้ายหรือดีดผู้หญิงเข้าแล้วมันมีผลดังที่เขาเล่าลือกันไหมอีกคนยกมือไหว้แล้วถามนายแจ้งหยุดนิ่งสักครู่ก่อนจะหัวเราะ ผมเคยเจอกับตัวเองเลยล่ะครับพอนายแจ้งพูดดังนี้ทุกคนก็ฮากันคลืนต่างพูดแซงกันลั่นเอาแล้วได้ฟังแล้วเอาแล้วรู้แจ้งเห็นจริงกันละคราวนี้ เรื่องของเรื่องนะครับมันจะเกิดขลังด้วยฤทธิ์เดชของน้ำมันหรือจะเป็นด้วยฤทธิ์เชื่อของผมไม่รู้ครับมันบังเอิญก็เป็นไปได้ขอให้คุณฟังเอาเองก็แล้วกันก็ไม่ใช่ใครครับเมียคนที่ตายไปแล้วของผมนี่แหละผมแอบขโมยน้ำมันของพ่อผมไปทำโอ้ยคุณกับฤทธิ์หนุ่มนั่นแหละครับความจริงไม่เคยรักกันเลยผมสาบานได้เขาเป็นคนเลี้ยงพลูในสวนพลูนี่แหละครับเช้าเขาก็มาจากบ้านเย็นก็กลับบ้านเดินกันมาเป็นแถวก็ล้วนเป็นหญิงด้วยกันทั้งนั้นไอตัวผมก็มักเกรไปยืนอยู่แถวรถไฟเสมอเวลานั้นน่ะบ้านผมอยู่ใกล้ๆศาลเจ้าอาเหนียวไปทางโน้นก็ทุกเย็นทุกเช้าแล้วครับผมก็ไปดักดูว่าคนจะรักใครดีดูอยู่หลายวันก็ไม่นึกรักใครแต่เห็นคนหนึ่งรูปร่างเล็กๆหน้าตาหมดจดดีมักเดินล้าหลังเสมอผมก็เลยลองส่งเดชไปเดินตามหลังเข้าไปในระยะห่างพอจะดีดได้ผมก็ดีดน้ำมันใส่ที่น่องเธอเป๊ะเพราะว่าถ้าดีดสูงกว่านั้นนะครับมันจะถูกแขนถูกคอเธอเข้าพอเป๊ะไปเท่านั้นน่ะเธอก็ไม่รู้สึกตัวเพราะถ้าดีดสูงกว่านั้นเธออาจรู้สึกตัวผมอ่ะเอาเทียนขี้ผึ้งลนไฟคลึงทามืออุดขุมขนตัวเองอย่างดีแล้วจึงทำการพอดีดเสร็จผมก็เดินเลยขึ้นหน้าไปแล้วก็หันมาดูเธอพร้อมกับยิ้มให้เธอนิดนึงเธอก็มองผมหน้าตื่นๆเพราะคนไม่เคยรู้จักไงครับอยู่ๆผมก็ไปยิ้มให้เธอ ตอนนี้ที่ประชุมฮากันคลืนใหญ่เอะอะเอะอะพูดในเรื่องน้ำมันพรายกันอยู่ครู่หนึ่ง ประทานโทษนะครับคุณแจ้งผมอยากฟังเรื่องตอนสำคัญของน้ำมันที่ดีดไปแล้วครับเสียงคนหัวล้านพูดขึ้นก่อนจะมีเสียงสนับสนุนจากที่ประชุมที่หัวเราะกันคิกคัก ก็น้ำมันนั่นแหละครับทำให้ผมได้เขามาเป็นภรรยาแหละครับทันใดนั้นเสียงหัวเราะก็เกิดขึ้นอีกโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าของจริงสิครับไม่ใช่เรื่องพูดกันอย่างร้อยลมอีกคนหนึ่งพูดอย่างตื่นเต้นและสนใจ เอาละครับผมจะเล่าให้ฟังแล้วพวกคุณก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันว่าน้ำมันผีพรายมันดีเลวแค่ไหนแต่ผมจะเล่าความพิสดารให้ฟังเป็นพระคุณครับที่ประชุมร้องขอบคุณกันหลายเสียง เช้าวันรุ่งขึ้นผมไปเดินเกลคอยกลุ่มหญิงเลียงภูพวกนั้นอีกนายแจ้งเริ่มเรื่องต่อแล้วผมก็พบหญิงที่ผมดีดน้ำมันนั่นให้คราวนี้ผมประหลาดใจจริงๆครับพอผมเดินเฉียดแม่คนล้างท้ายที่โดนน้ำมันเธอเห็นหน้าผมเธอก็ยิ้มให้ทีเดียวเลยคุณเอ้ยหัวใจผมพองโตแต่ยังไม่กล้าพูดอะไรกับเธอเพราะเป็นเพียงขั้นแรกพอต่อมาวันหลังๆผมก็ไปคอยอย่างเดิมจนสนิทกันขึ้นและมีการนัดพบกัน แต่นั่นแหละครับเราก็เกิดนัดกันพาหนีด้วยเป็นประเพณีของน้ำมันพรายเข้าการจะสู่ขอกันนะใครๆก็ทำได้ถ้ามีหลักมีฐานมีเงินมีทองแต่ลัทธิน้ำมันพรายนะมันเป็นลัทธิของชายยากจนชนิดที่เข้าหน้าพ่อแม่หญิงไม่ได้เลยต้องใช้น้ำมันพรายช่วยให้เกิดความสำเร็จโดยไม่ง้องอนใครลงท้ายผมกับเขาก็พากันหนีสำเร็จส่วนบิดาผมพอรู้ว่าผมเอาน้ำมันพรายไปใช้จนเกิดพาหนีกันเข้าท่านก็พลอยตกกระไดพลอยโจรพาไปซ่อนตัวจนครบกำหนดเข้าสมาต่อพ่อแม่ฝ่ายหญิงเรื่องก็เลยลงเอยกันผมก็พอดีได้เข้าทำงานรถรางสายนี่แหละครับจากปากคลองสานไปวัดสิงห์ผมเลยอยู่บ้านภรรยาที่คลองสานบางไส้ไก่นั่นแหละ นายแจ้งหยุดเล่านิดหนึ่งเพราะต้องตักเหล้าวันนี้เป็นวันขายดีผิดกว่าเคยเอ๊ะถ้างั้นก็จัดว่าเป็นสุขเพราะน้ำมันพรายนั่นเองคนศีรษะร้านว่าเดี๋ยวสิครับจะสุขหรือไม่สุขเดี๋ยวค่อยฟังนายแจ้งขัดขึ้น ผมมาอยู่กินกันมาได้หกเดือนก็ยังไม่มีข่าวว่าจะเกิดบุตรวันหนึ่งแม่น้อยภรรยาผมกระซิบผมว่าเวลาเขาออกจากบ้านเวลาค่ำคืนคล้ายๆจะมีใครเดินตามเสมอไปเรื่องนี้ผมก็คิดว่าแม่น้อยเกิดเป็นโรคประสาทไปเองหรือไม่ก็เจตพูดของตนเองหลอนตนเองเพราะผู้ใหญ่เคยพูดให้ฟังว่าถ้าเราเดินคนเดียวเปลี่ยวๆเงียบๆมักจะได้ยินเสียงฝีเท้าใครเดินตามหลังผมก็ไม่เอามาเป็นอารมณ์นักในเรื่องที่แม่น้อยเล่าให้ฟังแต่แม่น้อยจะรายงานเรื่องปีศาจตามหลังให้ผมฟังเสมอและดูแกมีอาการหวาดกลัวขึ้นกว่าเก่า เราอยู่กินกันครบปีหนึ่งครับบุตรผมก็คงไม่มีตามเคยการขี้กลัวหวาดระแวงของแกก็หนักขึ้นแกได้ขอของขลังจากพระตามวัดคล้องคอเป็นด้ายขาวด้ายดำไม่รู้กี่เส้นต่อกี่เส้นจนดูภรรยาผมจะเป็นเจ้าของตำราไสยศาสตร์ขลังมีกิริยาหวาดหวาดหูตาชักเหลือกชักหลี่ระแวงภัยรอบๆตัวลงท้ายก็ล้มเจ็บคลั่งเป็นบ้า โดยบรรดาญาติๆพี่น้องข้างภรรยาผมเขาก็เลื่อมใสพวกผีเจ้าเข้าสิงกันไปใหญ่เลยค่ำลงก็มีพวกพวงมาลัยมาถวายมีขนมทองหยิบทองหยอดถวายกันเชื่อว่าเป็นเจ้าพ่ออะไรมาสิงอยู่ผมก็กุ้มใจไม่รู้จะกุ้มยังไงผมไปหารือพวกหมอยาเขาว่าเกิดจากเลือดเสียผสมยาหม้อแก้เลือดแก้ลมมาให้ผมต้มยาแล้วส่งให้แกกินอ้างว่าเป็นยาธาตุจะให้เจริญอาหารโอ้โห แม่ทำตาชันเอาก็ผมชี้หน้าผมหาผมดูหมิ่นแกเอายาแก้บ้ามาให้แกกินแกชี้อกตัวเองแล้วถามผมว่ามึงรู้จักกูหรือเปล่ามึงเที่ยวกูบ้าหรือไงอย่ามาทำดูถูกดูหมิ่นนะเว้ยถ้ามึงเคารพกูกูจะทำให้มึงรวยแม่แม่คุณเอ้ยผมละกุ้มใจพวกที่มาเยี่ยมไข้เห็นดีต่างจุดธูปจุดเทียนบูชาร้องขอพรขอโชคแม่น้อยกันหนึ่งมี่เลยคราวนี้กินธูปดอกไม้หอมฟุ้งไปทั้งบ้านลงท้ายบ้านผมกลายเป็นศาลเจ้าส่วนตัวผมนะจะเชื่อไม่เชื่อก็บอกไม่ถูกผมแอบไปหาพระพระท่านก็ว่าเป็นด้วยเลือดแต่พวกหมอเขาบอกผีเข้าไปกันใหญ่ไปกันโตแม่น้อยก็ผอมลงผอมลงเพราะไม่ยอมแตะอาหารหนักกินแต่น้ำชาทองหยิบทองหยอดสูบบุหรี่นอนก็ไม่นอนนั่งรับแขกที่มาบูชาจนค่อนรุ่งใช้นั่งหลับเอาหมอนพิงฝาครับส่วนผมเนี่ยบางคราวก็เชื่อนะเพราะบางทีแกพูดอะไรถูกต้องใครมาถามเรื่องเป็นความของหายแม่น้อยทักถูกและทำให้เขาได้ของคืนด้วยส่วนความแพ้ความชนะแกก็ว่าได้ตรงเพง พออยู่ต่อมาตามตัวแกก็มีเหงื่อเป็นน้ำมันแล้วชุ่มอยู่เสมอบิดาผมแกกระซิบว่าฤทธิ์น้ำมันพรายทำพิษซะแล้วน้ำมันที่ออกชุ่มมันนะก็คือฤทธิ์น้ำมันผีพรายนั่นแหละครับผมมาตกใจกลัวไม่ทราบจะทำประการใดแม่น้อยก็ตั้งตัวเป็นเจ้าพ่ออยู่เกือบเดือนก็สิ้นกำลังลงแล้วก็ขาดใจตาย นายแจ้งหยุดพูดลงเฉยๆพวกเรานิ่งงันไปชั่วครู่ ในที่สุดคุณแจ้งสันนิษฐานว่าแกเป็นอะไรตายครับคนหนึ่งถามขึ้น พ่อผมแกว่าตายเพราะฤทธิ์น้ำมันพรายนั่นแหละครับเพราะเรื่องน้ำมันพรายเนี่ยจะให้คุณอย่างไรมันก็ต้องมีโทษตามหลังด้วยมันจะสำแดงเดชก็ต่อเมื่อมันไปเพาะโลหิตและน้ำเหลืองให้เสียคนเราโลหิตเสียมันก็บ้าเท่านั้นเองแล้วพอมันเกิดน้ำเหลืองในเส้นโลหิตมันก็ผิดปกติมนุษย์ที่สุดก็ตายจนได้นายแจ้งอธิบาย ถ้าอย่างนั้นน้ำมันพรายก็จัดว่าใช้การไม่ได้สิครับคนหนึ่งพูดบ้างครับไม่ดีแน่ผมละเข็ดเลยพ่อผมเลยเอาน้ำมันพรายทั้งหมดไปเผาในเตาอบที่วัดน้อยเลยแต่เรื่องไม่จบลงง่ายๆครับแม่พวกผู้หญิงเลียงพลูเพื่อนแม่น้อยถูกไปร้องเรียกอยู่นอกบ้านยามค่ำคืนบางคนถูกมีคนเดินตามหลังเช่นเดียวกับแม่น้อยเป็นเรื่องของแม่น้อยเลยลือกันลั่นไปหมดในบรรดาที่รู้จักกันผมเองก็ชักหวาดหวาดครับกลับไปทำงานรถก็มักแวะดวดเหล้ากับพวกเพื่อนกลับค่ำไปบ้างก็เลยเกิดโรคมีผู้เดินตามหลังขึ้นบ้างละคราวนี้แย่เลยครับเพราะบางวันก็ต้องกลับค่ำมืดบ้าง นายแจ้งพูดอย่างซึมๆเอ๊ะรายการเดินตามหลังมันมีอาการอย่างไรบ้างครับคนหนึ่งถามเสียงดังข้างหลังดังตึกตึกใช่ไหมครับอ๋อไม่ดังหรอกครับก็เงียบๆธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าเรามีความรู้สึกแว่วในใจดูเหมือนใครตามหลังมันรู้สึกขึ้นเองครับพออีกวันหนึ่งก็รู้สึกมีใครตามหลังอีกผมก็รีบเหลียวไปดูกลัวก็กลัวครับแต่พอมันเมาเมามันก็พอกล้าบ้างแล้วพอคุณเหลียวไปดูคุณเห็นอะไรบ้างชายหัวล้านถามเห็นครับแต่มันคล้ายเงาใครวูบหายไปพอเงานั้นวูบหายกลิ่นน้ำมันจันทร์ที่ผสมน้ำมันพรายนั่นแหละครับฟุ้งไปหมดโอ้ยผมนี่หายเมายืนตัวแข็งทื่อหนทางเดินไปสวนนะครับมีแต่ต้นไม้ไม่มีคนเลยปอดกระเซาเลยใจกลิ่นน้ำมันจันทร์น่ะผมเคยได้กลิ่นแล้วผมก็เอาไปดีดแม่น้อยแล้วกลิ่นนั้นมันก็เกิดขึ้นมาอีกแต่ผมมันไม่เคยแตะต้องมันอีกเลยพ่อผมเอาไปเผาหมดแล้วผมก็เกิดกลัวยืนขาแข็งอยู่เป็นนานจนมีตาแปะสวนภูแกเดินสวนทางมาเลยรวบรวมสติรีบเดินต่อไปจนเลี้ยวเข้าตอกบ้านตัวเองพอเข้าใกล้ตัวเรือนหัวใจก็มาสักกระบุงแต่เอ๊ะกลิ่นน้ำมันจันมาอีกแล้วแต่ผมพอทนครับเพราะเหยียบบันไดบ้านแล้วเท่านั้นแหละเท่านั้นเองผมแทบล้มทั้งยืนเลยตกใจวูบดูว่าใจมันจะหยุดเต้นให้ได้เสียงร้องของป้าแม่น้อยที่แกเยี่ยมหน้าต่างอยู่ร้องว่าแม่น้อยแล้วแกก็เซล้มไปจากหน้าต่างผมเพ่นพรวดเดียวก้าวขึ้นบันไดไม่รู้กี่ขั้นเข้าประตูนอกชานเลยโอ้โหเอางั้นเลยล่ะครับเสียงใครคนหนึ่งในวงสุราร้องขึ้นก็ต้องเอางั้นแหละครับนายแจ้งตอบ ป้าแม่น้อยเป็นลมต้องแก้กันพักใหญ่แม่แต่อีตอนจะปิดประตูรั้วนอกชานนี่สิครับผมปอดลอยซะงั้นไม่กล้าย้อนมาปิดใครก็ไม่กล้ามาปิดต่างตัวสั่นกันไปหมดทุกคนได้พ่อตาผมนั่นแหละครับแก่ๆวัดอยู่เลยเดินมาปิดประตูให้แล้วลงกรเลยแม่พ่อตาคุณก็ใจกล้านะเป็นผมก็ไม่กล้าไปปิดประตูเดี๋ยวแกก้าวขึ้นบันไดสวนขึ้นมาแล้วตายห่าอะไรเพราะบ้านแกเคยอยู่เคยกินแล้วก็ตายที่บ้านนั้นทำไมแกจะกลับเข้าบ้านไม่ได้จริงเลยที่ผู้ใหญ่เขาว่าผีอื่นเข้าบ้านอื่นไม่ได้เพราะผีบ้านเขามีแต่นี่แกก็เท่ากับผีบ้านนั้นนั่นเองนะไม่จะเข้าไม่ได้คนนึงออกความเห็นนายแจ้งเลยคล้อยตามก็นั่นสิครับพอรุ่งขึ้นผมเลยลำเลียงเสื้อผ้าย้ายมาอยู่กับพ่อผมส่วนพวกบ้านเมียผมชักไม่ยอมให้ผมย้ายอ้างว่าถึงเมียตายไปแล้วก็คงอยู่ได้ดังเดิมคิดว่าเป็นญาติกันแล้วก็แล้วกันผมก็เลยให้เหตุผลว่าก็ทุกคนก็เห็นแล้วว่าถ้าผมยังอยู่บ้านเก่าแม่น้อยก็จะเวียนมาหาเท่ากับผมเป็นต้นเหตุพาผีสางให้ดุแล้วก็คะนองร้ายแต่หากผมย้ายไปแล้วแม่น้อยก็จะตามผมไปดีกว่าให้มายุ่งยากที่บ้านนี้เมื่อทุกคนเห็นด้วยผมก็เลยย้ายบ้านได้ความจริงแล้วผมควรย้ายเพราะบ้านนั้นน่ะผมไปสร้างไปทำให้เขาเมื่อไหร่มันบ้านของพ่อตาแม่ยายเขาเมียตายแล้วยังขืนจมอยู่กับเขาจะดีหรือ นายแจ้งว่าอย่างยืดยาว แล้วพอคุณย้ายมาอยู่กับบิดาคุณแล้วภรรยาคุณไม่ตามมาอีกแล้วครับอีกคนหนึ่งยังสนใจไม่ยอมเลิกตามสิครับแต่ผมมั่นใจนะว่าบ้านพ่อผมมีผีเรือนอยู่ย่อมเข้าบ้านไม่ได้แน่แต่กระนั้นก็ตามผมก็แย่อยู่อย่างเดิมแม่น้อยเข้าบ้านไม่ได้ก็จริงแต่แกก็ใช้เดินตามผมเวลากลับบ้านผมต้องทนสะดุ้งสะเทือนตลอดเวลาผมต้องเลิกการดื่มเหล้ากับเพื่อนที่อื่นชั่วคราวใช้ซื้อเหล้าไปดื่มที่บ้านกับพ่อแต่ก็นั่นแหละคุณเอ้ยหนทางเดินของชาวฝั่งธนมันก็เป็นสวนทั้งนั้นไม่ใช่ถนนหรือตลาดอย่างฝั่งพระนครพอเข้าทางเงียบห่างบ้านคนแม่น้อยก็ตามหลังผมอีกหมูหมาละหอนกันเกลียวกลูบางคนเดินสวนทางกับผมเขาคงเห็นแม่น้อยเดินตามหลังผมตาเหลือกหันกลับหลังวิ่งแน่วเลยผมเองก็ต้องวิ่งตามไปบ้างปอดมันลอยครับใจว่าไม่กลัวไม่กลัวแต่เท้ามันวิ่งโอ้ยคุณเอ้ยผมแย่อยู่นานครับพอตอนหน้าฝนนะคุณกลางคืนฝนตกพรำใจผมก็เกิดรู้สึกห่วงใครคิดถึงใครก็ไม่รู้บอกไม่ถูกคิดไปว่าหรือใครจะมาหาผมแต่บังเอิญฝนตกใหญ่คงติดฝนยืนบังร่มชายคาบ้านใครใกล้ๆคอยฝนซาใจผมก็คิดโน่นคิดนี่กระวนกระวายไปแล้วก็เผลอตัวเปิดหน้าต่างมองออกไปทั้งๆที่อากาศมืดและหนาวเย็นพอฟ้าแลบแป๊บสว่างจ้าแม่น้อยก็ยืนเอาผ้าคลุมหัวตากฝนอยู่ทางเข้าบ้านจริงๆผมนี่ตกใจกระชากหน้าต่างปิด นายแจ้งหยุดพูดพร้อมส่ายหน้าเอ๊ะ แล้วเดี๋ยวนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าครับคนหนึ่งถามขึ้นอ๋อเปล่าแล้วครับนายแจ้งหัวเราะผมไม่พบแม่น้อยมาหลายปีแล้วแกคงไปเกิดแล้วครับแหมคุณเอ้ยกว่าจะเลิกกันไปได้ผมต้องให้พระท่านช่วยรดน้ำมนต์ผูกมงคลกันอย่างกับเด็กๆเลยพอพระท่านช่วยแล้วผมก็ไม่พบแกอีกแต่ประหลาดไหมคุณตั้งแต่นั้นมาผมไม่คิดจะมีเมียอีกเลยมันเข็ดหรือเบื่อหน่ายอะไรก็พูดไม่ถูกก็เลยมาตั้งร้านขายเหล้านี่แหละครับ สมาชิกดื่มสุราได้หัวเราะกันบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ใช่หัวเราะขบขันหรืออะไรเป็นการหัวเราะคล้ายปลุกใจตัวเองเพราะต่างคนต่างรู้ดีว่าเวลานั้นค่ำลงแล้วบางคนบ้านอยู่ในสวนต้องเดินทางมืดฟังเรื่องนายแจ้งแล้วใจคอชักไม่ดีที่ใครอยู่แถวตลาดก็สบายใจอีกสักครู่เมื่อต่างคนต่างจ่ายค่าสุราแล้วก็ทยอยกันลานายแจ้งกลับ